อย่าพูดแบบนี้ในที่ประชุม ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่จำเป็นต้องนำเสนอ ความคิดบางอย่างไอเดียบางอย่างนะคะ หรือแม้แต่การนำเสนอโปรเจกต์บางอย่างในที่ประชุมนะคะ หรือแม้แต่การพูดนะคะ ให้คนหลาย ๆ คนฟังนะคะ อย่าทำสองข้อนี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำสองข้อนี้นะคะ โอกาสที่ข้อคิดเห็นหรือโปรเจกต์ที่คุณนำเสนอเนี่ยจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเนี่ยมีสูงมากๆนะคะ ข้อแรกก็คือคุณไม่ฉายหนังตัวอย่างก่อนฉายหนังจริง หนังตัวอย่างที่ว่านี้นะคะก็คือความสำคัญนะคะ หรือหมัดเด็ดที่คุณอยากจะนำเสนอให้กับคนที่ฟังคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการต่างๆ หรือว่าใครก็ช่างที่ฟังคุณนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณจะนำเสนอนะคะ สถานะทางการเงินที่มันย่ำแย่นะคะของบริษัท หรือว่าของหน่วยงานของเรานะคะ คุณอาจจะใช้หมัดเด็ดนะคะฮุกไปเลยว่าสถานการณ์การเงินของเราตอนนี้นะคะ ถ้าเราไม่ปรับปรุงนะคะ บอกได้เลยว่าไม่เกินไตรมาสนี้นะคะ เราจะขาดทุนจำนวน 30 ล้านอย่างแน่นอนนะคะ พอเรานำเสนอหมัดเด็ดแบบนี้ไปแล้วนะคะ คนที่ฟังเราเนี่ยจะให้ความสำคัญนะคะ หูเขาเนี่ยจะผึ่งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งไปกว่านั้นนะคะ ให้คุณบอกไปเลยว่าผลกระทบที่เขาจะเจอนะคะ จากเรื่องที่เราจะนำเสนอหรือเรื่องที่เราจะบอกเล่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มันแตกต่างกันถ้าเกิดคุณเลือกที่จะบอกว่านะคะ ตอนนี้นะคะรายรับของเราเป็นยังไง รายจ่ายของเราเป็นยังไง สุดท้ายนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยงบดุลของเราเนี่ยเป็นยังไง รายรับรายจ่ายหรือประมาณการสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไง ความสนใจของผู้ฟังเนี่ยจะให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะนำเสนอเรื่องอะไรนี้นะคะ การฉายหนังตัวอย่างเหมือนเวลาที่เราไปดูภาพยนตร์นะคะ หรือดูหนังเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เร้าใจอยากฟังเรื่องนั้นให้จบนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือคุณใช้คำศัพท์ที่ยากเกินไป หลายๆคนนะคะมีความเข้าใจผิดๆว่าเมื่อไรก็ช่างที่คุณพูดศัพท์แสงที่มันสูงนะคะ เลิศไฮโซฟังแล้วยิ่งฟังยิ่งยาก ยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่อง นั่นคือคุณเนี่ย เป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นๆ หรือคุณมีองค์ความรู้มากกว่าคนอื่นๆนะคะ ซึ่งบอกว่าความคิดนี้นะคะเป็นความคิดที่มันผิดนะคะ ถนัดโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไม่ได้ประเมินผู้ฟังนะคะ ถ้าคนที่ฟังคุณนะคะ อยู่ใน ที่ประชุมที่มีคนจำนวนหลากหลาย แล้วคุณใช้ศัพท์เฉพาะทำให้เขาเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายกตัวอย่างในสถานการณ์ในเวลานี้นะคะ ถ้าเกิดคุณจะนำเสนอเรื่องของโควิด-19 แล้วคุณต้องการให้คนเนี่ยแยกตัวออกมานะคะ ไม่ไปสัมผัสกับผู้อื่น คุณใช้คำว่า isolate แน่นอนค่ะ คนที่อายุน้อยๆนะคะ หรือคนที่เขาอยู่ในวงการโซเชียลเขาอาจจะเข้าใจนะคะ แต่คุณนะคะอาจจะลืมว่าคำว่า isolate นะคะสำหรับคนที่อายุสูงๆนะคะ เลข 5 เลข 6 เลข 7 บางคนเนี่ยหรือหลายๆคนเขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่า isolate นะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะใช้คำว่าแยกตัวเองหรือกักตัวเองไม่ไปสัมผัสกับผู้อื่น ให้ใช้คำพูดที่ง่ายๆ ให้เหมาะกับคนที่ฟังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ศัพท์แสงที่ยากนะคะ คุณต้องอย่าลืมอธิบายความหมายของคำคำนั้นให้เข้าใจ เพราะว่าอะไรคะ สารที่คุณส่งไปเนี่ยบางครั้งถ้าส่งไปไม่ถึงผู้ฟัง และผู้ฟังกลุ่มนั้นนะคะ ที่ฟังคุณอยู่เนี่ยเขาไม่เข้าใจ แล้วเขาทำไม่ถูกต้องหรือปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างยิ่งนะคะ ต่อเรื่องที่คุณสื่อสาร ถ้าคุณสื่อสารนะคะ เรื่องของการป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโรคนะคะ เขาก็อาจจะติดเชื้อโรคได้ ถ้าคุณสื่อสารเรื่องของการเงินแล้วมันไปไม่ถึงนะคะ ผลลัพธ์ทางการเงินของบริษัท หรือของหน่วยงานของคุณ มันก็ไม่ถูกแก้ไข มันก็ไม่ถูกปรับปรุง มันก็ยังคงจะติดลบอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่านะคะคุณจะสื่อสารกับใครนะคะ ถ้าเกิดคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ศัพท์เทคนิค ศัพท์แสงที่สูง ศัพท์เฉพาะ ศัพท์เฉพาะอะไรต่างๆ เฉพาะเฉพาะเฉพาะนะคะ ให้คุณอธิบายความหมายนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จริง ๆ อธิบายนะคะ ด้วยคำศัพท์ง่ายๆ ให้เขาเข้าใจอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ โดยสรุปนะคะสองสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในการพูดในที่ประชุมก็คือ การไม่ฉายหนังตัวอย่าง ไม่แสดงความสำคัญของเรื่องที่เราจะพูดก่อน และข้อที่ 2 ก็คือ การใช้ศัพท์แสงที่มันสูงที่เป็นศัพท์เทคนิคที่เป็นศัพท์เฉพาะให้คุณหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่านำสองข้อไปใช้นี้แล้ว เชื่อว่าคนที่ฟังคุณนะคะในที่ประชุม หรือการพูดในที่ชุมชนนะคะของคุณเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคนฟังก็จะเข้าใจถ้าเกิดคุณร้องขออะไรนะเขาทำตามแน่นอนเลยนะคะ ก็ถ้านะคะท่านชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งต่อข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้กับตัวท่านแล้วก็คนที่ท่านรักนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Happy Life by Weeranoot วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ